Right.
Light.
เคยสับสนกันไหมคะ เวลาที่เราจะต้องพูดคำที่มีเสียงตัว R และตัว L ในภาษาอังกฤษ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้กันค่ะ วิธีการออกเสียงตัว R นะคะ ให้ลิ้นงอขึ้นเล็กน้อยโดยไม่แตะเพดานปาก เปล่งเสียงออกพร้อมกับทำปากกลมนะคะ เช่นในคำว่า
Right.
ต่อมาเป็นวิธีการออกเสียงตัว L ให้เรานำปลายลิ้นนะคะแตะเพดานปากด้านหลังฟันหน้าของเรา จากนั้นให้ลองออกเสียงเบาๆค่ะ เช่นในคำว่า
Light.
ต่อมาเราก็จะมาลองฝึกออกเสียงคำที่มีตัว R และตัว L โดยให้ลองออกเสียงสลับกันดูนะคะ
Rice.
Lice.
Rock.
Lock.
Store. Stole.
อยากเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติม สมัครลงทะเบียนเรียน American Pronunciation Course กับเราสิคะ แล้วคุณจะได้เทคนิคใหม่ๆ ที่สามารถปรับสำเนียงคุณให้ออกเสียงได้ชัดเจนเหมือนเจ้าของภาษา กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาเปลี่ยนสำเนียงภาษาอังกฤษแบบอเมริกันให้เป๊ะไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ